เมื่อนี้บ่
ดอกเดียว
สวัสดีค่ะเอ Surapa Channel ค่ะเมื่อนี้สิพามาใส่เบ็ดกับน้องอันนะคะเป็นเบ็ดป่าหลังจากไปหาขี่กระเดือนมาแล้ว เนาะ
มา มามามา
มันจะต้องมี เห็ดปวกมันก็ออกอยู่ห้องห้องหันแล้ว
โอ้ยมันคือหก
มันหก
ใส่เห
เพิ่นตัดหญ้าเพิ่นก็ซ้ายหัวไปแล้ว นี่เป็นธรรมชาติลงไห้ทงหน้าค่ะ ยามมื้อแลงของวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ นี่เป็นข้าวเจ้าปูข้าวเจ้า บ่ปานใดหรอกค่ะก็บ่ทันได้หว่านปุ๋ยหมากให้
ลองเบิ่งคามัน คามันมาหา
มาจังไหนมันก็มา
มันหก
เฮาปักเบ็ดไว้แบบนี้ประมาณสักสิบนาทีสิบห้านาทีสิบนาทีเฮาจังมายามนะคะ นี่คือการ ปักเบ็ดไว้ ได้เห็ดปวกดอกหนึ่งที่สิไปหาก็น่าอยู่ห้องสัน
ปวกบ่
เห็ดปวกน้ำฝนที่น่ะ
ลายตัวนี้ เอา ขาหมัน ดังเลย มาโอ้ย
เดี๋ยวจังมายามนะคะ เดี๋ยวไปหาเบิ่งเห็ดปวกกัน
ไป
มาลองยามเบิ่งนะคะ คือจังมีร่องรอย ธรรมชาติที่แสนงดงาม อ่ะลองมายามเบ็ดเบิ่งเนาะค่ะหลังจากใส่ไป ได้อยู่ได้ไปเข็งหน่อย
โอ้ คือเสียเนาะพี่น้องเลย เขียง โอ้ย โดนแจ็คพอตอยู่ มันเข่า
มันจะได้ปลาใหญ่กินปลาเข็งไปก่อน
ไปเขียงบ่
น่าให้นี่ก็งามคูปีปีกายก็งามนี่ เสียบเหงือไว้ไหมค่ะ
อืม รุ่นปลาใหญ่ รุ่นปลาดุก ปลาคอ ใหญ่มาได้ ขานี่อ้าว
อ่า มายามรอบที่สองนะคะ ปรากฏว่าเจอปลาดุกมาก่อนอันมาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
มันสิรูดเร็วๆดึงอยู่นี่ ปลาดุกค่ะพี่น้อง
ไป โอ
อืม้
อ้าว
เร็วเร็วเร็ว
มันใหญ่กับได้ดุนอยู่เนาะอ้าว
อย่าไปดึงอย่างสั่นนะ
โอ้ย
โอ้เจ้าคนแน่คนแดง
เดี๋ยว
เออพอตอน ผมกับพี่เอจะกลับกับแม่เอเดี๋ยวให้เงินเลย
อืมโชว์หน่อยพูนได้แล้วนะคะปลาดุกหน้า อ้วนตุ๊กปุ๊ก
เหมือนลูกเลยอะ
อือหือ
ว้าว โอ้ my god ลูกอยากลูกอยากจับมันบ้าง
นี่แหละค่ะวิธี
ว่า
วาย มันมี
หนวด
เงือกหนวดเด้
ว้าวอันนี้ก็เป็นอ่าของกินนะ ที่พวกเราหาเจอนะครับ
อ่ะ
อ่าโอเคได้แล้วครับหนึ่งตัวในการ
โอ้
อ่ะ
มานมานมาน
บันนินนี่แม่นายลองดูหายทางนี้สิ
อ่า อ่ะ
ว้าวว้าว มันสุดยอดมากๆ
มันสุดยอดมาก เดี๋ยวไปยามต่อค่ะ อ่ะ มาเบิ่งค่ะเปลี่ยนมองเบ็ด เบ็ดยังไง อ่ะ รักนี่ มีรุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นหยดหยด อ้าวเร็วเร็วเร็ว
โอ้
เร็วเร็ว
ปลายังนอกไป
วันนี้กลับมาดูเอเลย
เออ เดี๋ยวไปสามหนึ่งครั้ง
มีรุ่นค่ะพี่น้อง
ไปยัง
เร็วๆนั่นเบ็ดสิไปก่อน โอ้ยเร็วๆเนี่ย อ้าว
โอ้ โอ้
<laughs> ปลานิ่นค่ะ เอา
อันนี้ปลานี่หูถูก โอ้ปลานี่คือตัวใหญ่แท้
เรียบนั่นแหละ เรียบร้อย
แม่น้ำนี้อนุสมบูรณ์ครับ
อุดมสมบูรณ์มากค่ะ เป็นปลานิล
แล้วก็
เก็บเนี่ยไหม
เสียบเหยื่อใหม่นะคะ <coughs> ว่า
เมื่อไหร่จะขึ้นมาเนี่ย
ใจเย็นๆครับ มันต้องมาอยู่น้ำยังสิแหล้วบรรยากาศมันบ่หายไปจักทางนะ
นี่หยาบ่
ต้องมีหญ้า
อ่าหลุนปลาดุก
หุ่นปลาลูกใหญ่
อ่า ปลาดุกพี่น้องเอ้ยบัด
อ่ะได้ปลานิ่นนะคะ
จะกลับบ้านเด้
แล้วแมงตับเต่า
<laughs>
ข้า
ไปมัน
เรา
กับปูป้าย
ฮ่าฮ่า
ไปต่อกันเลย
ฮ่าฮ่า
โอ้คือ
ฮ่า
อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เอนะคะ ในการ ใส่เบ็ดปลากับน้องอันมือนี้นำด้วยค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ